ต่อจะพาเดินชม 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 ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมต่อศักดิ์นะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูที่นานะครับต้องบอกว่าเป็นที่นาน้ำดีอีกหนึ่งแปลงนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะซื้อแล้วมีรายได้นะครับซึ่งนาของเราในวันนี้สามารถทำนาได้ตลอดทั้งปีนะครับ สองถึงสาม ครั้งเป็นนาน้ำดีนะครับแล้วก็ดินดีอย่างที่ผมบอกไปนะฮะแล้วก็เป็นนาที่ใช้น้ำบาดาลนะครับสามารถที่จะดึงขึ้นมาแล้วก็ปล่อยในพื้นนาของเราได้เลยนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าผมอยู่ที่ตำบลน้ำทรงนะฮะอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์นะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะฮะก็ เป็นไปตามภาพมุมสูงที่ท่านผู้ชมได้เห็นมานะครับซึ่งตอนนี้ผมก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับซึ่งจะเป็นส่วนของคลองน้ำแล้วก็จะมีสระนะฮะที่อยู่ใน บริเวณของแปลงที่ดิน ที่ดินของเรานะครับก็จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมสวยนะฮะแล้วก็ติดทางสาธารณะนี่ก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับก็ตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะฮะ ซึ่งทางสาธารณะคอนกรีตเนี่ยมีความยาวนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับโดยประมาณนะฮะ หน้าแปลงที่ดินของเราในวันนี้ หันหน้าไปทางด้านของทิศเหนือนะครับ ในส่วนของเอกสารสิทธิ์นะครับที่ดินแปลงเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่ หนึ่ง งานนะครับอีก ยี่สิบสี่ ตารางวา เสนอขายกันในราคาไร่ละ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทครับที่ดินแปลงนี้ลักษณะของดินก็จะออกเป็นดินร่วนปนดินเหนียวดินดำนะฮะสามารถทำการเกษตรเนี่ยนอกจากเป็นนาข้าวเนี่ยก็สามารถที่จะปลูกข้าวโพดปลูกพริกนะฮะรวมไปถึงสวนมะพร้าวนะครับเท่าที่ผมมองจาก บริเวณของโดยรอบนะฮะไม่ว่าจะเป็นต้นมะม่วงมะม่วงสวนผลไม้ซึ่งสามารถทำได้ครับกับพื้นที่ตรงนี้ นะฮะ ในส่วนของน้ำประปาไฟฟ้าจะห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลนะครับซึ่งจากที่ผมวิ่งมาเนี่ยซึ่งตรงนี้นะฮะที่ผมวิ่งมาเนี่ยมีหมู่บ้านคนอาศัยอยู่ในเยอะแยะเลยนะครับ จากที่ผมวิ่งเข้ามานะครับท่านผู้ชมแถวเนี้ยเขาก็เรียกกันว่าหมู่บ้านบางเดื่อนะครับซึ่งผมเข้ามาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีบ้านคนอยู่อาศัยหนาแน่นกันเลยนะฮะห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็จะขึ้นกับอบต.น้ำทรงนะครับซึ่งจะห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยหกกิโลเมตรหรือว่าจะเป็นถนนเส้นสามสามสาม แปดกิโลนะฮะหรือว่าเราจะใช้ถนนเส้นอุทัยโกกพระเนี่ยสาม สองสองศูนย์นะครับซึ่งลงมาเนี่ยประมาณหกกิโลเมตรในเรื่องของการเดินทางนะครับรถเก๋งรถกระบะสามารถเข้าออกได้สะดวกแล้วก็เป็นทางสาธารณะใหญ่นะฮะ แล้วก็ส่วนทางด้านของทิศตะวันตกนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในณขณะนี้นะครับแล้วก็จากภาพตรงนี้ ก็ต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้แทบจะมีทางเนี่ยล้อมรอบเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของบ่อบาดาลนะครับในแปลงที่ดินของเราก็มีสามารถที่จะดึงใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับแต่เท่าที่ ในวันนี้ต้องใช้คำว่าในวันนี้ที่ผมมาเนี่ยนะครับซึ่งแต่เพิ่งจะทำการนะฮะไถเตรียมนะครับเพิ่งทำการไถเตรียมที่จะ ทำนาแต่นะครับพื้นที่รอบข้างของเราเนี่ยก็เป็นข้าวโพดครับท่านผู้ชม แปลงที่ดินนะครับก็จะห่างจากอบต.พยุหคีรีนะครับซึ่งตรงนี้ขอโทษครับห่างจากอำเภอพยุหคีรีอยู่ที่สิบหกกิโลเมตรนะครับหรือว่าจะเป็นตัวเมืองจังหวัดนครสวรรค์เพียงสามสิบกิโลเศษนะครับสามสิบกว่ากิโลนะฮะ อำเภอเอ่อจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็อย่างที่ผม นำเสนอกับท่านผู้ชมไปนะครับหลายคลิปแล้วนะครับว่าจังหวัดนครสวรรค์นั้นถือว่าเป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีทั้งมหาลัยห้างสรรพสินค้านะครับที่ตัวเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะฮะส่วนตรงนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตกนะฮะก็อย่างที่ นำเรียนกับท่านผู้ชมไปนะครับว่าที่ดินเนี่ยมีลักษณะแทบจะทางล้อมรอบเลยแล้วก็มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมสวย มันก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ซื้อไปแล้วนะฮะแล้วก็จะปล่อยให้เช่านะครับในส่วนของ ค่าเช่านะครับก็จะนับเป็นครั้งนะฮะอย่างที่นาของเราในวันนี้ทำได้ สองถึงสาม ครั้งนะครับต่อปีเนี่ยเท่ากับว่าท่านผู้ชมซื้อแล้วลงทุนแล้วมีรายได้ปีละ สองถึงสามหมื่น บาทนะฮะ ผมเชื่อนะครับว่าถ้าเรามีเงินสักประมาณ ล้านห้าเนี่ยฝากในธนาคารนะครับผมคิดว่าอัตราค่าเช่า มากกว่าดอกเบี้ยธนาคารอย่างแน่นอนเอาละครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจเป็นที่นานะฮะสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่นะกำลังดีนะครับเนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่ หนึ่ง งาน ยี่สิบสี่ ตารางวา เสนอขายนะครับในราคาไร่ละ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับเป็นนานี่ถ้าเปรียบเทียบเป็นรถนี่ก็ถือว่าเป็นรถอย่างดีเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่โซนนี้ น้ำดีตอบโจทย์เอาละครับสำหรับวันนี้ผมต่อศักดิ์ คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ